สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันกับ Ivy Romance Angels อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Ivy ก็จะมาให้เพื่อนๆเลือกนะคะ Pick a deck กันนะคะว่า ไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ ในช่วงสัปดาห์นี้คะ ไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมี ให้กันนะคะ สาม deck ให้เลือกนะคะ อันนี้เป็น deck ที่หนึ่งนะคะ deck ที่หนึ่งนะคะ deck ที่สองนะคะ แล้วก็ deck ที่สามค่ะ เพื่อนๆสะดุดใจกับ ไพ่ deck ไหนนะคะ เลือกได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะที่เลือก deck ที่หนึ่งนะคะไพ่สำรับนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะเราจะมาฟังคำทำนายจากไพ่กันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ที่เลือก เด็กที่หนึ่งนะคะไพ่อยากบอกอะไรคะ ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆก็มีความสุขกับการทำงานใช่ไหมคะ ตัวตนของเพื่อนๆนะคะ อยากจะไปเที่ยวนะคะ ความสุขในการทำงาน อยากจะไปเที่ยวรื่นเริง อยากพาครอบครัวไปเที่ยว ให้เพื่อนๆนะคะ หมั่นขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆนะคะก็จะมีความสุขนะคะ จะได้สิ่งที่ต้องการนะคะ ดังใจปรารถนานะคะ การทำงานก็ไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ อาจจะเพ้อฝันไปบ้างนะคะ แต่ก็ มันก็เป็นแค่ความฝันนะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะคะ ดูแลห่วงใยจิตใจตัวเองไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไป วิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ กำลังหาอะไรอยู่ในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่หาหายไปนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆนะคะ ทำงานนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเจอสิ่งที่มีความสุข กลับเข้ามานะคะ สิ่งที่คิดไว้ก็จะกลับเข้ามานะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ ไพ่บอกว่าคุณเหมือนเจ้าหญิงนะคะ หรือว่าเจ้าชายนะคะ ที่มีความสุขกับการทำงานนะคะ ไม่ว่าการจะทำงานสิ่งใดนะคะ ขอให้สวดมนต์ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างนะคะ จากร้ายก็จะได้กลายเป็นดีนะคะ ขอให้คุณดูแล ห่วงใยใส่ใจตัวเองนะคะ ในเรื่องรักตัวเองให้มากๆนะคะ อย่าไปเพ้อฝันอะไรมากเกินไปนะคะ สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นก็อย่าเพิ่งไปคิดนะคะ ให้มองปัจจุบันนะคะ ให้ดีไว้ก่อนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีงานเข้ามาหรือว่ามีใครยื่นงานให้ให้คุณทำนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ พิจารณาที่ดีนะคะ พิจารณาให้ดีนะคะ คุณจะได้ ความสำเร็จนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คิดสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมหวังนะคะ ไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ ไอวี่ก็อ่านตามไพ่บอกนะคะ แล้วคุณก็จะได้ไปเที่ยวนะคะ อีกสักพักหนึ่งนะคะ จะได้ไปเที่ยว หรือว่าฝันนะคะ ว่าจะได้ไปเที่ยว มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับตัวเอง แล้วก็ มีความรักที่อบอุ่นนะคะ ไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อยู่ที่ จิตใจของเพื่อนๆนะคะว่า จะมี จิตใจที่ตรงกันกับไพ่หรือเปล่านะคะ ไพ่เป็นแค่แนวทางนะคะ เล่นกันนะคะ อย่าเอาไปคิดอย่าไปใส่ใจนะคะ เพราะว่าการดูครั้งนี้นะคะ เป็นการดูเป็นร้อยเป็นพันคนนะคะ ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ไอวี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วีก็ขอสวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่เลือก ไพ่กล่องที่สองนะคะ ม้ายูนิคอร์นนะคะ Oracle Card นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในช่วงสัปดาห์นี้คะ ไพ่อยากบอกอะไรกับผู้ที่เลือก กองที่สองหรือว่าเด็กที่สองนี้คะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรคะ สิ่งที่คุณคิดไว้สิ่งที่คุณก้าวไปนะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะในสิ่งที่ดีนะคะ ขอให้คุณนะคะไม่ว่าจะคุยงานหรือว่า สังสรรค์กับใครนะคะ ก็จะแฮปปี้นะคะมีความสุขดีนะคะ แล้วก็มีความรักที่ดีนะคะช่วงนี้นะคะ อยากจะเดินทางไปไหนตอนนี้ก็ขอให้หยุดไว้ก่อนนะคะยังเดินทางไปไหนไม่ได้นะคะให้หยุดนิ่งไว้ก่อนนะคะแต่คุณพร้อมที่จะเดินทางนะคะ เพื่อที่จะมีความสุขในอนาคตข้างหน้านะคะหรือว่าการงานที่คิดไว้นะคะก็ จะเฝ้ามองความรุ่งเรืองความสำเร็จอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไกด์ไลน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ คุณต้องรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองก่อนนะคะ ให้บอกอย่างนั้นนะคะ จะมีคนเข้ามาคอยดูแลแล้วก็ support มาช่วยเหลือคุณนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นมานะคะและสิ่งที่ไม่ดีนะคะก็ลาจากคุณไปแล้วนะคะ คุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อที่จะก้าวต่อไปนะคะในวัน ในสัปดาห์หน้านะคะที่จะมาถึงนะคะ อันนี้ไพ่ก็จะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะคุณก็ ให้คิดไต่ตองให้ดีนะคะแล้วก็รักตัวเองมากๆนะคะ ความสำเร็จเนี่ยรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะความสุขความสำเร็จนะคะ ตอนนี้การการเดินทางนะคะก็ยังเดินทางไปไหนไม่ได้นะคะแต่ว่าอยากที่จะไปอยากที่จะก้าวออกไปนะคะก็ขอให้รอคอยก่อนนะคะตอนนี้ก็รักตัวเองให้มากๆนะคะแล้วก็ สวดมนต์ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วคุณก็จะได้ข้ามไปใน step ต่อไปนะคะ ข้ามไปสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็จะมี อนาคตที่ดีรออยู่ข้างหน้านะคะ ก็ไพ่ชุดนี้ก็ดีนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อย่านำมาคิดหรือมาใส่ใจนะคะ การดูดวงนะคะ หรือว่าดูไพ่นี้นะคะ เป็นการดูหลายๆคนนะคะ เป็นดูของคนหมู่มากนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของ Ivy นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูนะคะ แล้วก็ รอชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ไอวี่ก็ขอบ๊ายบายจ้า ไปละจ้า สวัสดีค่ะ ไอวี่ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ กองที่สามก็จะเป็น Queen of the Moon Oracle นะคะ ก็เป็น ราชินีพระจันทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ ราชินีพระจันทร์ของเรานะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกเด็กนี้นะคะ เด็กที่สามนี้นะคะ ภายในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆคะ ราชินีพระจันทร์อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆคะ สิ่งที่คุณรอคอย ก็กำลังจะมาถึง ขอให้คุณเฝ้ามองรอคอยอยู่นะคะ รอคอยก่อนนะคะ ขอให้คุณมีอิสระกับความคิด ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีใครที่ใส่หน้ากากเข้าหาคุณนะคะ คุณก็ อย่าเอามาคิดเอามาใส่ใจนะคะ ขอให้คุณโลดแล่นออกไปนะคะ ในการทำงานนะคะ ปล่อยความคิดให้เป็นอิสระค่ะ คิดอะไรที่อยากจะทำอะไรนะคะ ก็ขอให้ลงมือทำได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีอุปสรรคบ้าง นะคะ แต่ก็ ต้องฟันฝ่าไปให้ได้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะกับการทำงาน รับภาระหนักเหมือนกัน แล้วจะมีคนนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยคุณนะคะ ในทุกๆเรื่องเลย ขอให้คุณสวดมนต์ขอพร นั่งสมาธินะคะ คุณอาจจะเจอเจ้าชายหรือว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะคะ เข้ามามอบความรักให้คุณนะคะ เป็นแสงสว่างให้คุณนะคะ ไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ ไอวี่ไม่ได้จินตนาการไปเองนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่า งานที่คุณคิดไว้นะคะ ก็จะมาได้เรื่อยๆนะคะ อาจจะวุ่นวายสักหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ จะมีคนนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณตั้งใจทำงานแล้วก็ก้าวเดินต่อไปนะคะ อย่าไปกังวลนะคะ คุณหวังอะไรไว้นะคะ จุดหมายปลายทางอยู่ข้างหน้า ถึงมันจะไกลแค่ไหนนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้นะคะ แล้วก็มันจะงานจะหนักนิดนึงเหนื่อยหน่อยนะคะ เรื่องงานเรื่องคนเรื่องอะไรก็เหนื่อยนะคะ ตอนนี้นะคะ จะจะมีคนเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ ก็ขอให้คุณรับสิ่งนั้นไว้ด้วยนะคะ แล้วสวดมนต์ขอพรนั่งสมาธินะคะ สิ่งดีๆก็จะเกิดกับคุณนะคะ เอาละค่ะ ไพ่นะคะ เป็นการดูดวงนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ กับใครผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ อาจจะดูได้เป็นพันเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าตรงกับคุณนะคะ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้วีนะคะ แล้ว ถ้าไม่ตรงก็อย่านำมาคิดนำมาใส่ใจนะคะ เราเป็นการดู เพื่อเป็นแนวทางในชีวิตนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอวีนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ กดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่งพลังงานดีๆ คลื่นดีๆ หากันทุกวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้วีต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ไปละจ้า